ที่นั่งทานข้าว เอาญาติเทียม สั่งมาแล้วค่ะสั่งมาเอาญาติเทียม ก็จะกลับ คุณกิตเขาบอกคือมาที่นี่สองครั้ง อ๋อเหรอคะมารุ่นไหนคะคุณกิต
เหรอ
จำไม่ได้ค่ะ
กำลังนั่งสายชนใช่ไหม
เรียกชื่อยังเรียกไม่ถูกเลยไร่อะไรคะพี่
กิจวรรณ
ไร่กิจวรรณ
ไร่กิสวรรณ
เปลี่ยนเป็นสวนปฏิบัติธรรมตอนนี้
กิ
คือ
กิสวรรณ
จริงๆแล้วมันเป็นรีสอร์ทบ้านไร่กิจสวรรณฝั่งโน้นทีนี้พอพี่เช่าตรงนี้มันก็เลยเรียกมันสวนปฏิบัติธรรม
อ๋อบ้านไร่กิสวรรณ อ๋อสวนปฏิบัติธรรมแต่ก็คือ
ไม่ไปซ้ำกับบอกของป้านวลฝั่งโน้นไง
ริส อ๋อ
อันนี้เช่าป้านวลต่อตรงนู้น
อ๋อ
พี่หน่อย
แบบดีนะมันไม่สูงมาก
รู้เลยนะ
เราก็หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
เด็กต่างจังหวัดกับเด็ก
ให้ลงไปก่อนก่อนหน่อยน้ำรับน้ำหนักเยอะเกิน
เมืองกรุง คือมันรับได้อยู่แหละแต่มันเรารู้สึกสั่นสะเทือนแล้วก็มโนไปเองแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ หวาดเสียวเลยเนี่ยเราเลยขึ้นตามเลยปกติเราก็ไม่เคยขึ้นเลยไม่กล้าขึ้นนะเนี่ย เห็นก็ขึ้นกันเยอะๆเลยเอามั่ง
ขึ้นมา
มาแล้วดูแล้วเราไม่กล้าขึ้นหรอก เรากลัว
อ่ะเย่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 ยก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 เย้ เย้ ไปไหนกัน